อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อจากเมื่อวานนะครับ หน้าแปดร้อยเก้าสิบห้า ท่านบอกว่า ตั้งเป็นหัวข้อไว้ กับ ปัจจัยที่ได้จากรูปิยะที่ภิกษุรับ ไม่ควรแก่เธอผู้รับ ตั้งเป็นหัวข้ออย่างนี้ ครับ ข้อว่าเว้นภิกษุผู้รับรูปิยะ ภิกษุนอกนั้นฉันได้ทุกรูป มีความว่าภิกษุทั้งหมด พึงแจกกันบริโภค ภิกษุผู้รับรูปิยะ ไม่พึงรับส่วนแบ่ง คือต่อจากเมื่อวานเนี่ยนำเงินที่ตัวที่ตัวเธอรับมาแล้วก็มาสละในท่ามกลางสงฆ์ นะ ถ้ามีคนเดินผ่านมา คนวัดคนวาเดินผ่านมา ก็เลยใช้ให้ไป ท่านจงรู้สิ่งนี้ แล้วก็ชี้แจงอย่างนี้ หรือถ้าไม่มีคนไปเอาไปเอาไปทำให้สมควร นะถ้าเขาไม่เอาไปทำให้ก็บอก ก็เอาไปทิ้งให้นะหรือว่าเขาไม่นำไปทิ้งให้ ก็ต้องสมมติภิกษุ ในท่ามกลาง สมมติภิกษุผู้ทิ้งเงิน ตรงนั้น นะครับ มาตอนนี้ท่านก็เลยบอกว่า ในขณะที่ ญาติโยมเขา นำเงินที่เราเอามาสละแล้วเนี่ย เขาไปจัดซื้ออย่างอื่นมา ครับ คือในพระบาลีบอกว่า จัดหามาได้เฉพาะ ควรบอกได้เฉพาะกัปปิยะ สิ่งของที่สมควรคือมีเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อย เป็นเภสัชห้า แต่ว่าถ้าเขาไปจัดหาอย่างอื่นมา ก็ไม่เป็นไรนะครับทีนี้ว่า ของที่จัดหามานั้นเนี่ย ท่านบอกว่าภิกษุที่รับเงินมานั้นไม่ควรใช้สอย นะครับเพราะว่าเธอ เธอเป็นต้นเหตุครับแต่ เมื่อนำมาสละในท่ามกลางสงฆ์แล้วก็สามารถภิกษุรูปอื่นเว้นจากเธอเนี่ยก็ก็ใช้สอยได้ เว้นเธอผู้รับนะครับ ท่านเลยบอกว่า ภิกษุทั้งหมดพึงแจกกันบริโภคนะครับสมมติว่าได้สิ่งของมาแล้วที่โยมเขาไป จัดซื้อจัดหามาแล้วนะครับในเงินส่วนนั้น ภิกษุผู้รับรูปิยะไม่พึงรับส่วนแบ่ง แม้ได้ส่วนที่ถึงแก่ภิกษุอื่น หรืออารามิกชนแล้วจะบริโภคก็ไม่ควร คือเขาแบ่งไปให้ภิกษุรูปอื่นภิกษุรูปอื่นก็เลยนำมาให้เธอถวายให้เธอได้ได้ขบได้ฉันได้ใช้ ท่านก็บอกว่า ภิกษุรูปนั้นก็ยังใช้ไม่ได้เหมือนเดิม หรือ ส่วนนั้นไป ตกถึงแก่อารามิกชนคนวัดแล้ว คนวัดก็เลยเอาไปถวายภิกษุรูปนั้นอีก เธอรูปนั้นก็ยังใช้ไม่ได้อีกนะครับ โดยที่สุดเนี่ยเนยใสหรือน้ำมันนั้น อันเดรัจฉานมีลิงเป็นต้น ลักเอาไปจากส่วนแบ่งนั้น วางไว้ในป่าหรือที่หล่นจากมือของสัตว์เหล่านั้น ยังเป็นของอันสัตว์เดรัจฉานหวงแหนก็ดี จะเป็นของบังสุกุลก็ดีไม่สมควรทั้งนั้น ท่านก็บอกอีกว่าเนยใสที่โยมไปหามาเนี่ย ลิงมันมาลักเอาไปครับ ลิงเป็นต้นนะอาจจะ สุนัขอาจจะแมวอะไรก็ มามาคาบขโมยไป แล้วมันก็วางไว้ในป่าหรือว่ามันหล่นจากมือของสัตว์เหล่านั้น นะ ทั้งๆที่ สัตว์สัตว์ขโมยเอาไปก็เป็นของสัตว์นะครับนะมันก็ยังหวงแหนว่าเป็นเป็นของมันเพราะมันขโมยได้แล้ว นะ ก็ไม่เป็นไรหรือว่าจะเป็นของบังสุกุล จะเป็นของที่สัตว์หวงแหนก็ดีหรือว่าจะเป็นของบังสุกุลก็ดีเนี่ย ถ้าภิกษุได้ ได้ สิ่งของที่ลิงลักไปเป็นต้นเนี่ย ก็ไม่สมควรใช้เหมือนกัน แสดงว่ามีโทษยาวเลยฮะ โดยประการทั้งปวงเนี่ยนะครับ แม้จะอบ เสนาสนะด้วยน้ำอ้อย ที่นำมาจากส่วนส่วนแบ่งนั้นน่ะก็ไม่ควรครับ จะตามประทีปด้วยเนยใสหรือน้ำมัน แล้วก็นอนในห้องก็ดีนะครับจุดเวลานอนก็จุดประทีปด้วยน้ำน้ำมันน่ะที่ไปหามาจาก ส่วนแบ่งนั้นน่ะส่วนนั้นน่ะ นะครับจะนอนก็ดีทำบริกรรมกสิณก็ดี นะสอนหนังสือก็ดีด้วยแสงสว่างแห่งประทีปก็ไม่ควรครับภิกษุรูปนั้นนะ นะจะเอาไปเอาน้ำเอาเอาน้ำมันไปตามประทีป ไปทำ มีการศึกษาเราเรียนเป็นต้นเนี่ยก็ยังยังไม่ได้เลยนะครับ นะสำหรับภิกษุรูปนั้น อันหนึ่งจะทาแผลที่ร่างกายด้วยน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยเป็นต้น จากส่วนแบ่งนั้นก็ไม่ควรเหมือนกัน นี่ คนทั้งหลายเอาวัตถุนั้น ทีนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่พูดถึงเภสัชห้าแล้วนะ นะ แต่ว่าคนทั้งหลายเอาวัตถุนั้นแหละ จ่ายหาเตียงและตั่งเป็นต้นก็ดี สร้างอุโบสถาคารก็ดี สร้าง สร้างโบสถ์นะครับ โรงฉันก็ดี จะ บริโภคใช้สอยก็ไม่ควร นะ ถ้าเงินที่เธอนำที่เธอเอามาสละเนี่ย โยมเขาเอาไปไม่ได้ไปจัดหาเนยใสมาน่ะนะ ก็ไปจัดหา มีเตียงมีตั่งเป็นต้น เครื่องบริโภคใช้สอย แม้แต่สร้างโรงอุโบสถสร้างโรงฉัน ภิกษุนั้นก็เข้าไปใช้สอยไม่ได้เลยครับผู้ที่รับเงินมาเนี่ย นะ แม้ร่มเงา แห่งโรงฉันเป็นต้น อันแผ่ไปตามเขตเรือนเขตไอ้ ไอ้โรงอุโบสถโรงฉันเนี่ยก็ก็ไม่ควรเข้าไปใช้สอยนะครับ แม้แต่ร่มเงานะเงานั่นนะครับ ชายคานั่นนะฮะ หรือว่าเงาที่มัน เงาก็ยังเข้าไปอาศัยไม่ได้อะ สมมติว่าแดดส่องมาทางนี้ใช่ไหมเงามันก็จะ มันก็จะ สะท้อนยื่นออกไปทางนู้นแล้วก็จะไปหลบไป อาศัยเงาก็ยังไม่ได้เลยครับ นะไม่ต้องพูดถึงว่าเข้าไปอาศัยชายคานะ ไปอาศัยลมเงาไอ้เงาที่มัน อย่างที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยก็ยังใช้ไม่ได้เลย นะครับ ร่มเงาที่เลยเขตไป จะใช้ก็ควรอยู่นะครับร่มเงาที่มันเลยเขตไอ้ที่ว่าไปเนี่ย ก็ควรอยู่นะเพราะมันเป็นของจรมานะครับร่มเงาอย่างอื่นนะครับ จะเดินไปตามทางก็ดีนะครับเดินไปตามทางก็ดีสะพานสะพานก็ดีเรือก็ดีแพก็ดี ที่เขาจำหน่ายวัตถุนั้นสร้าง ไว้ก็ไม่ควรนะ คือเขาเอาไป นะสร้างทางเดินสร้างสะพานสร้างเรือสร้างแพ นะ ก็ไม่ควรนะภิกษุรูปนั้นก็ไม่ควรไปเดินเหมือนกัน นะไม่ควรเหยียบด้วยซ้ำนะครับ จะดื่มหรือ ใช้สอยน้ำที่เอ่อขึ้นเต็มปริมสระโบกขรณี ซึ่งเขาให้ขุดด้วยวัตถุนั้นคือบางทีเขาไปจ้างช่าง จ้างรถมาขุดขุดสระ นะเอาเงินจากที่เธอรับมานั่นแหละนะเอาที่สละในท่ามกลางสงฆ์แล้วเนี่ย จ้างรถแมคโครมาขุด ใช้สอยน้ำในในในสระนั้นก็ยังไม่ได้เลยนะครับ นะก็ไม่ควรเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อน้ำภายในสระไม่มี นะครับน้ำที่ไหลมาใหม่ หรือน้ำฝนไหลเข้าไปก็สมควรอยู่ นะซึ่งไม่ใช่ขุดแล้วมันน้ำมันมันไม่มีตาน้ำน้ำไม่ขึ้น นะเมื่อฝน ไหลเข้ามาใหม่ น้ำจากที่อื่นแหล่งอื่นไหลเข้ามาใหม่เนี่ย เราจึงใช้สอยได้เพราะว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้สอยน้ำที่เกิดจากสระนั้นแต่ว่ามันไหลมาใหม่ นะครับ เอาอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับ แม้น้ำที่มาใหม่ ซึ่งซื้อมาพร้อมกับสระโบกขรณีที่ซื้อมาด้วยวัตถุนั้นก็ไม่ควรนะครับไปซื้อสระแล้วก็ได้ น้ำเต็มเต็มสระมาด้วย นะครับ น้ำนั้นก็ไม่ควรเหมือนกันนะ สงฆ์ตั้งวัตถุนั้นเป็นของฝากครับเป็นของฝาก ไอ้คำว่าของฝากนี่เป็นโวหารนะครับแต่ว่าหมายถึง เก็บดอกนะครับเก็บดอกจาก สมมติว่า มันมีที่ของสงฆ์ที่เขาเรียกว่าที่กัลปนาสงฆ์ธรณีสงฆ์ ธรณีสงฆ์แล้ว พอดีเขาปลูกทุเรียนเป็นต้นเนาะญาติโยมก็ปลูกทุเรียนใส่ใส่สวนเหมือนของสงฆ์นั่นแหละ นะแล้วก็เขาก็ปลูกให้สงฆ์นะดูแลให้สงฆ์ดูให้อะไร นะโยมก็มารักษาดูแล นะได้ ค่าจ้างได้ส่วนแบ่งนำมาถวายสงฆ์บ้างเป็นค่าจ้างของตัวเองบ้าง นะครับอันนี้เรียกว่าเขาเรียกว่าของฝาก ไอ้ไม่ใช่ของฝากเอาไปฝากกันนะเป็นเป็นดอกเก็บดอกเก็บผลนั่นนะครับ เก็บส่วนแบ่งก็ได้นะครับท่านบอกว่าสงฆ์ตั้งวัตถุนั้นเป็นของฝาก บริโภคปัจจัยแม้เหล่านั้น ก็ไม่ควรแก่เธอนะครับสมมติว่า เขาเอาไปซื้อสวน แล้วก็สวนมันก็มีสวนผลไม้ ก็โยมญาติโยมก็มาดูแลให้ปลูกผลไม้ปลูกอะไรก็ไปเก็บไปขาย นะส่วนหนึ่งก็จะเป็นของสงฆ์นะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นค่าจ้างของ ของโยมผู้ดูแลไปอย่างเนี้ย แล้วก็เขาเรียกว่า ส่วนดอกผลนั่นนะครับ ส่วนที่เหลือเขาก็เลยมาถวายเป็นปัจจัยให้ภิกษุได้ใช้สอย เธอก็ยังยังใช้ไม่ได้เลยนะครับ ก็ไม่ควรแก่เธอเหมือนกัน แม้อารามซึ่งเป็นที่อันสงฆ์รับไว้ด้วยวัตถุนั้น ก็ไม่ควรใช้สอยบริโภคสมมติว่าเขาเอาไป ญาติโยมเอาไปซื้อที่ดินครับเอาไปซื้อสวน นะสวนนั้นภิกษุก็ ก็ไม่ควรบริโภคใช้สอย ถ้าพื้นดินก็ดีพืชก็ดี เป็นอกัปปิยะ จะใช้สอยพื้นดินจะบริโภคผลไม้ก็ไม่ควรทั้งนั้น คือถ้าสมมติว่า ภิกษุ พูดถึงว่า ไม่ไม่ได้ไม่มีขั้นตอนเอาไปสละในท่ามกลางสงฆ์นะพูดถึงว่าถ้าเงินถ้าภิกษุรับเงินมาแล้วไปซื้อที่ดินเนี่ย ยิ่งยิ่ง ยิ่งใช้สอยไม่ได้ใหญ่เลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวภิกษุเองตัว สาธมิกทั้งห้าเองก็ดีเนี่ยนะครับ ก็ จะใช้ที่ดินใช้พืช ผลไม้ก็ไม่ควรทั้งนั้นเลยนะครับ นะครับถ้าภิกษุซื้อพื้นดินอย่างเดียว เพราะปลูกพืชอื่นจะบริโภคควรอยู่ ทีนี้ ท่านบอกว่าถ้าเขานำเงินไปซื้อที่ดิน หรือภิกษุซื้อที่ดินเอง แต่ว่า ผลไม้พืชผักที่เอาลงไปปลูกเนี่ย ท่านบอกว่าบริโภคพืชผักได้ นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ ไม่ได้ใช้ที่ดิน เพราะไอ้พืชผักที่เอามาลงมาใหม่เนี่ยเป็นเป็นของที่สมควร แต่ว่ามาปลูกบนดินที่เป็นเป็นอกัปปิยะที่ที่ที่ซื้อมาไม่ถูกเฉยๆ แต่ก็ก็ พืชผักผลไม้นั้นก็ก็ จะบริโภคผลก็ควรอยู่เหมือนกัน อย่างนั้น ถ้าพืชภิกษุซื้อมาปลูกลงในพื้นพื้นดินอันเป็นกัปปิยะ จะบริโภคไม่ควรนะครับถ้า ดินที่มันเป็นกัปปิยะเนี่ยก็ซื้อมาซื้อมาถูกแต่ว่าถ้าภิกษุไปซื้อ ซื้อมาปลูกทีนี้ดินถูกแต่ว่าซื้อมาปลูกไม่ถูกภิกษุไปซื้อผลไม้มาปลูกเองเนี่ย อันนี้ไม่ถูก นะไม่ไม่ควรบริโภคผลเหมือนกัน นะ จะนั่งหรือนอนบนพื้นดินก็ควรอยู่ นะเพราะว่าพื้นดินเป็นกัปปิยะ เธอก็เลยนั่งนอนบนพื้นดินได้แต่ว่าถ้าไปผลไม้ก็ไม่ได้ ครับ คำว่าถ้าเขาทิ้งให้ มีความว่าเขาโยนทิ้งไปในที่ใดแห่งใดแห่งหนึ่ง ถ้าแม้นเขาไม่ทิ้งหรือถือเอาไปเสียเองไม่พึงห้ามเขานะครับคือเราบอกโยมเอาไปทิ้งให้ที นะครับเขาก็โยนไปที่แห่งใดแห่งหนึ่งก็ก็ดีนะถ้าเขาเอาไปทิ้งให้นะครับ ถ้าเขาไม่ทิ้งเขาถือเอาไปเองก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าเราได้ เราได้สละในท่ามกลางสงฆ์ตามตามวินัยแล้ว นะอันนั้นขั้นตอนมันเป็นขั้นตอน ที่เขาไปจัดซื้อจัดหาอะไรมาก็เป็นอีกขั้นตอนสุดท้ายแล้วแหละแต่ว่าจะสมควรหรือไม่สมควรก็ดังที่ได้กล่าวไปแล้ว นะครับแต่ว่าถ้าเขาจะถือเอาไปเองก็ไม่ควรห้ามเขาครับไม่ควรเสียดาย นะ คำว่าถ้าเขาไม่ทิ้งให้มีความว่าถ้าเขาไม่ถือเอาไปและไม่ทิ้งให้ หลีกไปตามความปรารถนา ด้วยใส่ใจว่าประโยชน์อะไรแก่เราด้วยการขนขวายนี้ นะคือเขาไม่ใยดีเลยฮะ ลำดับนั้นสงฆ์พึงสมมติภิกษุผู้มีลักษณะตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว ให้เป็นผู้ทิ้งรูปิยะนั่นเอง มาดูองค์ของภิกษุผู้จะเป็นผู้ทิ้งรูปิยะนะครับ นะเพราะไม่มีคนทำให้นะภิกษุก็ต้องทำเองนะครับทีนี้ นะ ก็ต้องสมมุตินะเป็นผู้ทิ้งนะครับจากสงฆ์นะ คำว่าไม่ถึงความลำเอียงเพราะเพราะความชอบพอคือ ฉันทาคตินะครับไม่มีฉันทาคติ นะไม่มีความลำเอียงเพราะ เพราะชอบใจนะ มีวินิจฉัยดังนี้ ภิกษุผู้กระทำวัตถุนั้นเพื่อตน หรือ ยกตนขึ้นอ้าง ด้วยอำนาจแห่งความโลภ ชื่อว่าย่อมถึงความลำเอียงเพราะชอบพออันนี้ท่านอธิบายถึง ทั้งความ ลำเอียงเพราะชอบพอทั้งความไม่ลำเอียงเพราะชอบพอนะฮะว่ามันมีลักษณะแบบไหน ท่านก็เลยอธิบาย เรื่องแรกก่อนว่าไอ้ที่ คนจะมีความลำเอียงเนี่ยลำเอียงเพราะชอบพอเนี่ยลำเอียงแบบไหน นะครับท่านบอกว่า ภิกษุผู้กระทำวัตถุนั้นเพื่อตนหรือยกตนขึ้นอ้าง ด้วยอำนาจความโลภชื่อว่าย่อมถึงความลำเอียงเพราะชอบพอ หมายความว่า บางทีเรา รักชอบคนใดคนหนึ่งนะครับ สมมติว่าเป็นเจ้าหน้าที่แจกของ นะเรา ชอบพอคุ้นเคยกับคนใดคนหนึ่ง เราก็ให้ ให้ส่วนเขาคนนั้นมากกว่า เห็นว่าลำเอียงนะนะครับไม่ไม่ไม่มีความเป็นกลางเรียกว่าลำเอียงเพราะชอบพอ เก็บไว้ให้ภิกษุรูปนี้นะ ท่านชอบรูปนี้ท่านรูปนี้ท่านชอบสิ่งนี้แล้วเราก็ถูกใจกับท่านด้วยแล้วก็เก็บไว้ให้ท่าน อย่างเงี้ย อันนี้อันนี้เรียกว่า ชอบพอไอไอมีความลำเอียงเพราะชอบพอนะครับ ส่วนในยะตรงกันข้ามกันก็ก็อย่างนี้แหละนะครับถ้าถ้าไม่มีความลำเอียงก็มีความซื่อตรงนะไม่ได้เห็นแก่ความรักใคร่ชอบพอกันนะให้ซื่อตรงนะครับ ให้ให้ให้เท่ากันหมดนะครับ อย่างนี้ ก็ถ้าความลำเอียงว่าชอบนี่ก็จะเป็นด้วยอำนาจความโลภนะครับ ทีนี้เมื่อเมื่อลุกลานผู้อื่นด้วยอำนาจแห่งโทสะว่า ภิกษุนี้ไม่รู้ แม่บทเลยคือไม่รู้มาติกาเลยไม่รู้อะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้วินัย ย่อมถึงความลำเอียงเพราะโทสะคือโกรธเขา นะ โกรธเขาว่าเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร นะ ก็เลย บางหรือหรือหรือเลยไปถึงว่าเราไม่ชอบ ไม่ชอบพอคนเนี้ย นะแล้วเขาทำให้เราอะไรให้เราไม่ไม่ชอบใจ พอ จะได้รับแจกแจกของเนี่ยเราก็ ให้เขาแต่น้อยอย่างนี้ฮะ หรืออินออดไม่อยากให้เวลาเขามาเบิกของ นะอย่างนี้เรียกว่า มีโทสะนะลำเอียงเพราะโทสะก็ได้นะครับ นี้ถ้าเป็นภิกษุในในที่นี้ท่านท่านพูดถึง ชอบลุกลานผู้อื่นด้วยอำนาจโทสะนะ ภิกษุผู้นี้ไม่รู้อะไรเลยเอออย่าไปรู้อะไร ไม่ไม่ศึกษาวินัยไม่รู้แม่บทไม่รู้มาติกา ก็เรียกว่าเกิดโทสะขึ้น แล้วก็เวลาจะแจกของเวลาจะ ให้ความร่วมมือก็ไม่ให้ความร่วมมือกับ คนนั้นด้วยนะครับเพราะว่า โกรธซะแล้วนะครับเรียกว่าลำเอียงเพราะโทสะ เมื่อถึงความเป็นผู้พลั้งเผลอด้วย และหลงลืมสติด้วยอำนาจโมหะนะครับ ชื่อว่าย่อมถึงความลำเอียงเพราะหลง โมหคตินะครับ นะ หลงลืมสติเผลอเรอไม่ใส่ใจ ก็เลยก็เป็นองค์หนึ่ง ท่านพูดถึงยกตัวอย่างว่า ไอ้ความที่ ลำเอียงเพราะเพราะหลงเนี่ย ด้วยอำนาจของความเผลอเรอพลั้งเผลอนั่นแหละด้วยอำนาจของโมหะ อันนี้อันนี้แจกหรือยังก็ไม่รู้ นะอันนี้ ของดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้นะก็แบ่งมั่วไปหมดเลยนะจัดแจงมั่วไปหมดแล้วอธิบายพูดถึงว่าไอ้ ท่านท่านพูดถึงการแจกของเพราะว่ามันมีองค์ของภิกษุผู้แจกของผู้เป็นเจ้าหน้าที่ที่ถูกสมมุติอ่ะ ต้องประกอบด้วยองค์ห้า นะครับ องค์ห้าองค์หกก็ว่าไป นะแต่ ในนั้นก็มีอคติสี่อย่างนั่นแหละเป็นเป็นตัวหลักนะครับ ท่านก็เลยอธิบายยกตัวอย่างพวกภิกษุผู้แจกของนะครับผมก็เลยยกตัวอย่างมาประกอบ นะเกี่ยวกับพวกแจกของ อคติสี่ก็ก็ใช้ในใน ได้ในธรรมะในหลายหมวดนะครับบางทีเรา เรารับชอบคนนั้นเราก็ให้ของคนนั้นคนนี้ไม่ชอบก็มีแต่ดุด่าว่ากล่าวใช่ไหมเราไม่ชอบ <laughs> ถ้าเราชอบคนนี้ เราก็จะให้กับคนนี้ รู้สึกว่าจะถูกคอเป็นเป็นปกติแล้วก็จะพูดคุยกับคนนี้เป็นปกติแต่ว่าอีกคนนึงไม่พูดเลยเห็นหน้าไม่พูดเลยอย่างเงี้ย ก็ก็จะเป็น ลักษณะของ โทสะ ของของอคติได้แล้วบางยิ่งบางทีมาเจอ มาเป็นเจ้าหน้าที่ ผู้ทำการแทนสงฆ์ด้วยเนี่ย ต้องมีความเป็นกลางใช่ไหมไม่ไม่ได้เอาอคติส่วนตัวมามาเกี่ยวข้อง รับแจกก็ต้องต้องรับแจกเหมือนกัน นะอย่างนี้ ครับ โมหคติก็เป็นแบบนี้แหละด้วยอำนาจของโมหะนะครับ หลงไม่รู้ ควรหรือไม่ควรก็ไม่รู้ ก็อันนี้ก็เรียกว่าโมหคตินะครับ ทำไปด้วยความหลงอะไรความไม่รู้ความงมงาย นะครับความไม่รู้ข้อเท็จจริงอย่างนี้เนี่ย ว่ากระทำลงไป อันนี้อคติสี่นะครับ อ่า ทีนี้เมื่อไม่อาจจะทิ้งเพราะกลัวภิกษุผู้รับรูปิยะ ชื่อว่าย่อมถึงความลำเอียงเพราะกลัว บางทีโยมที่จะเอาไปทิ้ง ภิกษุผู้จะเอาเงินไปทิ้งเนี่ย ไม่กล้าเอาไปทิ้งเพราะกลัว ภิกษุผู้ ผู้ที่รับเงินมาเนี่ยเขาเป็นคน เป็นคนดูเป็นคนปากปากกล้านะครับเป็นคน มีปกติ ผู้โกรธปกติว่ากล่าวนะครับภิกษุผู้ จะนำไปทิ้งก็กลัวนะพอ เอาไปทิ้งเขาก็จะตามมาด่าที่หลังประมาณนี้นะก็เลยเรียกว่า ลำเอียงเพราะกลัว อย่างนี้นะครับ ภิกษุผู้ไม่กระทำอย่างนี้คือไม่ไม่มีอคติสี่อย่างเนี้ย บัณฑิตพึงทราบว่าย่อมไม่ถึงความลำเอียงเพราะชอบพอเป็นต้น นะครับด้วยความไม่ชอบย่อมไม่ถึงความลำเอียงเพราะชอบพอกัน แล้วก็จนไปถึงย่อมไม่ลำเอียงเพราะ เพราะเพราะกลัวนะครับอคติสี่นั่นเองคือเว้นจากอคติสี่นะครับ ในคำว่าอย่าไม้ที่ตกนะครับทิ้งทิ้งอย่าไม้ที่ตกเนี่ยท่านทำยังไงท่านบอกว่า ไม่กระทำให้มีที่หมาย อย่าไม้ที่ตก อธิบายว่า ภิกษุผู้ทิ้งรูปิยะนั้น หลับตาแล้วไม่เหลียวดูครับ ดุจครูดคือไม่กำหนดหมายที่ตก คือทิ้งขี้ ไม่ต้องขี้จะตกตรงนู้นตรงนี้ <laughs> นะ ก็เลยบอกว่าไม่กำหนดหมายที่ตกพึงทิ้ง ให้ตกไปในแม่น้ำในเหว หรือในพุ่มไม้ ครับ ในรูปิยะแม้อันภิกษุพึงรังเกียจอย่างนี้ ครับ ให้ท่านให้ภิกษุเนี่ยรังเกียจรังเกียจรูปิยะอย่างนี้เลยนะครับอย่าเห็นดีเห็นงามนะครับจะมากจะน้อยก็ไม่เห็นดีเห็นงามนะครับ ในรูปิยะแม้อันภิกษุพึงรังเกียจอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ตรัสบอกการบริโภคใช้สอย แก่ภิกษุทั้งหลายโดยปริยาย สุดท้ายท่านบอกว่าถึงแม้จะให้ภิกษุทำความรังเกียจแบบนี้ แต่พระพุทธเจ้าก็ บอกอุบายที่จะให้ใช้สอยบริโภค ได้ ตัวอย่างเช่น เงินที่ภิกษุรับมาแล้วมันยังไม่ได้ไปซื้ออะไรนะครับ รับเงินมาเฉยๆเนี่ย ยังยังมีพอแก้ไขได้ พระอาจารย์ครับ รับเงินมานี่พอพอแก้ไขได้คือเอามาสละในท่ามกลางสงฆ์แล้วก็ถ้ามีโยมผ่านมาหรือ ไอ้ โดยเฉพาะโยมผ่านมาเนี่ย เขาสามารถไปจัดหามีเนยใสเป็นต้นจากเงินนั้นได้เรียกว่ามียังยังมีอุบายใช้สอยได้ ถ้ารับเงินมาแล้วเนี่ยยังยังไม่ได้ไปซื้อจัดหาอะไรมาเนี่ย แต่ว่ารับเงินไปแล้วเนี่ย ไปซื้อสิ่งก่อสร้าง นะไอ้พวกจีวรอาหารบิณฑบาตก็ ก็เก่าไปเอาไว้เอาไว้เอาไปทำอะไรได้คือคือมันมันเป็นของที่จะที่จะทำลายได้ง่ายนะครับอย่างเช่น จีวรก็ เอาไปทำอย่างอื่นให้ สมมติว่าโดยที่สุดนี่เผาก็ได้นะจีวรใช่ไหมล่ะ นะถ้าจะทำให้มันโดยอุกฤษอ่ะแต่นี้ว่าไปซื้ออิฐหินปูนทรายมาก่อสร้างแล้วเนี่ย ใครจะไปกล้ารื้อไปทุบล่ะทีนี้ นะโยมก็อุตส่าห์สละเงินมาด้วยน้ำพักน้ำแรงทำบุญใช่ไหมแต่ว่าพระรับไม่ถูก ไม่ถูกก็ไปสร้าง สิ่งก่อสร้างมาเนี่ย เพราะท่านบอกว่าโดยอุกฤษเนี่ย โดยที่สุดเลยเนี่ยให้ทุบทิ้งอ่ะ ก็ใครจะไปกล้าทุบทิ้งมันทีนี้ พระทุบทิ้งพระก็โดนไล่หนีจากวัดเลยนะครับ ชาวบ้านไล่ไล่พระหนีเนี่ยไปทุบของเขาทิ้งอ่ะ ใช่ไหม แต่ว่าพระก็ไม่ใช้สอยทีนี้สร้างก็ไม่ใช้สอย ถ้าเป็นผมรู้ผม ไม่เข้าไปปัดไปกวาดเลยครับปล่อยให้มันล้างเป็นที่อยู่ของนกพิราบไปเลยเพราะว่า ไปปัดกวาดใช้สอยก็มันก็ผิดอ่ะ ใช่ไหมฮะ ทีนี้ พิธีทำให้มันเรียกว่า ถ้า แก้ไขที่ปลายเหตุเนี่ย คือคือทุบทิ้งใช่ไหมการแก้ไขที่ปลายเหตุแต่ว่า แล้วก็มีหลายคนบอกว่าแก้ไขที่ปลายเหตุมันไม่ได้ผลหรอกมันเหมือนกับเราแก้ไขเรื่องราวปัจจุบันนี่นะ แต่แก้ไขที่ปลายเหตุมันไม่ได้ต้องมาแก้ไขที่ต้นเหตุ นะต้นเหตุคืออะไรล่ะทีเนี้ย ก็ไม่มีใครใส่ใจที่จะปฏิบัติต้นเหตุนะ เช่นผู้รับก็ดีผู้มาถวายก็ดีไม่มีใครใส่ใจต้นเหตุตรงนี้ สำหรับผู้ที่ มีความละอายมีความรังเกียจท่านก็ ไม่กล้าเนาะไม่กล้าใช้ไม่กล้าอันนั้นนะแต่ว่าคนที่ไม่มีความละอายไม่มีความรังเกียจก็ก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาใช่ไหมครับ เมื่อกี้ท่านบอกว่าอะไรนี่ ถึงแม้ว่า ให้ภิกษุทำความรังเกียจในรูปิยะเช่นนี้ แต่พระพุทธเจ้าก็ยังตรัสบอก การบริโภคใช้สอยแก่ภิกษุทั้งหลายโดยปริยายโดยโดยอ้อมนะครับอย่างนี้เรียกว่าโดยอ้อม นะ ทำไม่ได้ก็คือเอาไปทิ้งอ่ะ โดยที่สุดอ่ะ ก็การบริโภคปัจจัยที่เกิดขึ้นจากรูปิยะนั้น ไม่สมควรแก่ภิกษุผู้รับรูปิยะ โดยปริยายใดๆเลยอย่างที่ว่ามาเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็ไปสร้างศาลา เขานำเงินที่ภิกษุมาสละแล้วไปสร้างศาลา ภิกษุรูปนั้นก็ใช้ไม่ได้เป็นต้นเนี่ยนะครับอันนี้เรียกว่า ไม่สมควรแก่ภิกษุผู้รับรูปิยะโดยปริยายไลๆเลยนะครับ ก็การบริโภคปัจจัยที่เกิดขึ้นนี้ ไม่ควรแก่ภิกษุผู้รับรูปิยะนั่นฉันใด ปัจจัยที่เกิดขึ้นเพราะการอวดอวดอุตริมนุสธรรมอันไม่มีจริงก็ดี เพราะกวฏถุสกกรรมก็ดีเพราะการประทุษร้ายสกุลข้อสิบสามนะสังฆาทิเศษข้อสิบสามนั่นนะ เพราะการหลอกลวง เป็นต้นก็ดี ย่อมไม่ควรแก่ภิกษุนั้น และแก่ภิกษุอื่นฉะนั้น เนี่ยการรับเงินมาก็มีโทษอย่างนี้แหละ แล้วไม่ใช่เฉพาะปัจจัยที่เกิดจากการรับเงินมานะครับ หรือว่าปัจจัยที่เกิดขึ้นจากการอวดอุตริมนุสธรรมการประทุษร้ายสกุล การหลอกลวงเป็นต้นที่ได้มาเนี่ยได้ปัจจัยสี่มาเนี่ย ก็ไม่ควรแก่ภิกษุนั้นที่ผู้ผู้หลอกลวงเป็นต้นหรือภิกษุอื่นก็ไม่ควรทั้งนั้นเลยครับเป็นปัจจัยที่ ท่านบอกว่า เป็นเหมือนปัจจัยที่เจือยาพิษเลยครับไม่ไม่ควรใช้สอยเพราะฉะนั้น พวกเราจึง ไม่ไม่ใช่ตั้งแง่รังเกียจนะครับแต่ว่า ด้วยด้วยเหตุนี้แหละที่ที่พระองค์ตรัสไว้อย่างนี้แหละจึงไม่ ไม่อยากจะคลุกคลี ไม่อยากจะ อะไรมากกับกับภิกษุ มีมีนัยยะตรงกันข้ามกันอย่างนี้นะครับนะไม่ไม่ใช่ว่าหยิ่งแต่อย่างใดนะด้วยความวินัยที่ท่าน บัญญัติไว้แล้วก็เรื่องการคลุกคลีกับ คนพาลกับปาปมิตรพวกนี้ฮะมันก็เลยจะทำให้เรา เสียอุดมการณ์ไปด้วย เสียข้อวัดเสียอะไรไปด้วยนะครับจึงพยายามที่ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับไม่ไม่ค่อยจะคบค้าสมาคม นะ ก็อยากจะคบค้าแต่ว่า อยากจะดีนะครับอยากจะดีก็แนะนำก็พร้อมแนะนำที่จะแนะนำนั่นนะครับพร้อมพร้อมเสมอเลยนะครับ